สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาววันศุกร์นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Smile with Clover Tarot นะคะ วันนี้เราอยู่กับคลิปดูดวงประจำสัปดาห์ วันที่ 5-11 กันยายน 2565 ของชาววันศุกร์นะคะ ก็ก่อนอื่นประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวทักทายกันเข้ามาได้ที่ LINE @131pprpl นะคะ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ ไม่จำกัดไม่กำหนดแล้วแต่ร่วมทำบุญนะคะ ก็มีให้เลือก 2 แบบนะคะ แบบที่ 1 แบบคอคุย 30 นาทีนะคะ แล้วก็แบบที่ 2 แบบอัดคลิปตอบคำถามนะคะ ถ้าเป็นแบบคอคุยจะไม่เห็นหน้าไพ่นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นอัดคลิปจะเห็นหน้าไพ่ค่ะ ก็จะเปิดเป็นทั่วไป 10 ใบ การงานการเงิน 10 ใบ ความรักความสัมพันธ์ 10 ใบนะคะ แล้วก็ตอบคำถามให้คุณนะคะ จะถามกี่ข้อกี่คำถามก็ได้ แต่ว่าขอให้ถามในครั้งเดียวคราวเดียวนะคะ ขอดูเรื่องราวทั่วไปของเพื่อนๆชาววันศุกร์เลยค่ะ ชาววันศุกร์นะคะ ได้ไพ่ Magician 9 เหรียญ แล้วก็ Queen of Swords นะคะ ชาววันศุกร์ในสัปดาห์นี้น่าจะมีความดุดันอยู่ในตัวเองนะคะ แล้วก็โฟกัสเรื่องของการเงินการทองนะคะ อะไรที่ลงทุนไปนะคะ จะได้รับผลเนาะ แล้วก็ อาจจะมีใครบางคนที่สนใจในเรื่องของการเรียนต่อในศาสตร์ที่สูงขึ้น หรือว่าศาสตร์ที่ลึกซึ้งนะคะ การหาความรู้รอบตัวเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้นะ อาจจะเป็นการฝึกทักษะบางอย่างก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะ มาดูไพ่การงานการเงินของเพื่อนๆชาววันศุกร์นะคะ ได้ไพ่2ดาบ 6ไม้ แล้วก็อัศวินถือดาบนะคะ ชาววันศุกร์น่าจะมีความลังเลใจบางอย่างในเรื่องของการงานการเงินนะคะ เหมือนลังเลใจว่าจะเอายังไงต่อดีเลือกทางไหน แต่ว่าการงานของคุณน่ะรุ่งโรจน์รุ่งเรืองนะ ได้รับการยอมรับนะคะ แล้วก็ระวังในเรื่องของคำพูดหรือว่าอารมณ์ร้อนของคุณนิดนึงนะคะ การพูดจาโผงผางอาจจะไม่ได้ดีเสมอไปเนาะ มาดูความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆชาววันศุกร์นะคะ ได้ไพ่ Temperance Chariot แล้วก็ The Sun นะคะ มองว่าคนรักค่อนข้างแฮปปี้นะคะ มีการ balance พลังงานให้อยู่ในพลังงานที่ดี The Sun ขึ้นมานะคะ แล้วก็บางคนอาจจะมีการเดินทางไปหาไปพบไปเจอคนรักก็ได้นะคะ ไพ่คู่บุญค่ะ ใบแรกค่ะ มองการไกลนะคะ มีการวางแผนนะคะ น่าจะเป็นเรื่องของการงานหรือว่าการเดินทางนะคะ นี่ไงสื่อสารเนาะ น่าจะเป็นการเดินทางสื่อสารไปยังที่ถิ่นแดนไกลค่ะ แล้วก็พลังงานมหาศาลนะคะ เหมือนตัวคุณเองมี passion มีความมุทะลุอยู่อะ เหมือนมันคล้ายๆไพ่อัศวินถือดาบอะนะคะ ยังไงก็ ใช้ชีวิตอย่างมีสติเนาะ มีพลังงานได้ มี passion ได้ แต่ว่าต้องมีสติด้วยนะคะ อย่าเอาอารมณ์เป็นใหญ่นะในสัปดาห์นี้นะคะ ไพ่ส่องทางสว่างใจอยากบอกชาววันศุกร์ว่า ยึดมั่นถือมั่นคือสิ่งที่ต้องทำลาย เพราะทำให้เราไม่เรียนรู้นะคะ เรื่องบางเรื่องลองเปิดใจเนาะ แล้วเราอาจจะได้เรียนรู้ได้เห็นมุมมองใหม่ๆของชีวิตนะคะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆชาววันศุกร์นะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยวันนี้ สวัสดีค่ะ